สวัสดีครับแฟนฟุตบอลจิ้งจอกสยามทุกท่านพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้กันนะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากร่วมสนุกจัดไปที่ BK8 เว็บออนไลน์อันดับหนึ่งของเอเชียที่น่าเชื่อถือที่สุดเว็บตรงมั่นคงปลอดภัยมั่นใจ 100% สแกน QR Code หรือแอดไลน์ได้เลยที่ @bk8new ข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ครับเรามาเริ่มกันที่อดีตนักเตะจิ้งจอกจี้สโมสรควรปลดบีร็อดหลังผลงานแย่ แมตต์ไพเพอร์อดีตปีกจอมเก๋าของเลสเตอร์ซิตี้เชื่อว่าสโมสรจำเป็นต้องพิจารณาตำแหน่งผู้จัดการทีมหลังพ่ายแพ้ให้กับ AFC บอร์นมัธ 2-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ โดยเลสเตอร์ซิตี้ครับเสีย2ประตูใน3นาทีที่ไวตารีสเตเดียมทำให้ทีมแพ้ครั้งที่7ใน8เกมหลังสุด พวกเขาทำประตูขึ้นนำในนาทีที่10จากการทำประตูที่3ใน4เกมของแพสันดากา อย่างไรก็ตามครับทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์ล้มเหลวในการทำประตูออกนำคู่แข่งเป็นเกมที่6ในฤดูกาลนี้ ประตูของฟิลิปไบลิงและไรอันคริสตี้ในช่วงครึ่งหลังหมายความว่าเป็นครั้งที่5ในฤดูกาลนี้ที่พวกเขาทำแต้มหล่นจากตำแหน่งที่สมควรเป็นผู้ชนะและเป็นครั้งที่4ที่พวกเขาพ่ายแพ้ ตอนนี้เบรนแดน ร็อดเจอร์พบว่าตัวเขาเองตกอยู่ภายใต้แรงกดดันครั้งใหญ่แม้จะผ่อนคลายการพูดถึงการปลดเขาออกจากสโมสรหลังจากชัยชนะ 4-0 เหนือท็อตแนมแฮมฟอเรสต์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มีความไม่พอใจในหมู่แฟนบอลของทีมหลังจากสิ้นเสียงนกหวีดครั้งสุดท้ายที่บอร์นมัธและมีการเรียกร้องให้คุณท็อป อัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภาแยกทางกับโรเจอร์โดยอดีตผู้เล่นเดอะฟ็อก แมตต์ไพเพอร์ซึ่งทำงานเป็นผู้สรุปผลการแข่งขันที่ BBC Radio Leicester ได้โพสต์บนทวิตเตอร์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเพื่อแสดงความรู้สึกของเขาเกี่ยวกับสถานการณ์ที่สโมสรต้องเผชิญโดยเขากล่าวว่า ในช่วงเวลาที่ผมเป็นนักเตะแฟนบอลหรืออดีตนักเตะผมเคยสัมผัสมันมาตลอดทั้งแบบที่ให้เวลาผู้จัดการทีมและสตาฟโค้ชในการทำงานผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากและหวังว่าพวกเขาจะได้รับคำตอบที่จำเป็นสำหรับพลิกชะตาของทีมสำหรับผมผมพิจารณาปัจจัยมากมายในกระบวนการนั้น นักเตะจะอยู่กับเขาหรือไม่แฟนบอลส่วนใหญ่ยังคงอยู่กับเขาหรือไม่เขามีเหตุผลในการพูดถึงฟอร์มการเล่นของทีมหรือไม่มีปัจจัยภายนอกที่ต้องพิจารณาหรือไม่มีเหตุผลใดที่ทำให้เขาควบคุมทีมไม่ได้เช่นอาการบาดเจ็บและอื่นๆและเขายังสร้างแรงจูงใจให้กับทีมได้อยู่หรือเปล่า นั่นไม่ใช่คำถามทั้งหมดที่ผมถามตัวเองแต่คุณก็เข้าใจและหลังเกมกับไบรตันผมรู้สึกว่าหลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วนทั้งหมดข้างต้นและอื่นๆอีกมากมายถึงเวลาแล้วที่จะต้องปลดเบรนแดน ร็อดเจอร์ขอบคุณเขาสำหรับทุกอย่างเราจำเป็นต้องแยกจากกัน สโมสรเลือกที่จะให้เขาทำงานต่อจากนั้นเราก็พ่ายแพ้ต่อท็อตแนมฮอตสเปอร์ 6-2 อย่างน่าอับอาย ผมพูดอีกครั้งว่าถ้าเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงในสนามผู้จัดการทีมนั่นแหละคือผู้ที่ทำให้ระบบพังเขาไม่รู้ว่าจะแก้ไขอย่างไร จากนั้นเขาก็บอกเราว่านอตติงแฮมฟอเรสต์จะเป็นเกมที่สมบูรณ์แบบปรากฏว่าเขาพูดถูกเบรนแดน ร็อดเจอร์รู้ว่าเขาจะได้รับพลังงานความปรารถนาและการต่อสู้จากทีมของเขาเพราะความหมายของเกมดาร์บี้แมตช์ ที่น่าเศร้าไม่รู้ว่าเขาทำอะไรลงไป การทำทีมนั้นเป็นความผิดปกติในฤดูกาลนี้ และตอนนี้เราพบว่าทีมพ่ายแพ้กับบอร์นมัธเราเห็นสิ่งเดียวกันมากขึ้นจากเลสเตอร์ซิตี้น่าเสียดายที่เบรนแดน ร็อดเจอร์การต่อสู้นั้นหายไประบบทีมพัง เราอาจมีความผิดปกติอีก 2-3 อย่างที่นี่และที่นั่น แต่ในความเป็นจริงมันเป็นกลุ่มที่ตอนนี้ต้องการข้อมูลและแนวคิดใหม่ๆ เพื่อให้ทีมเราก้าวไปข้างหน้าครับ นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการออกมาแสดงความคิดเห็นของแมตต์ไพเพอร์อดีตนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ครับที่มองว่าตอนนี้เบรนแดน ร็อดเจอร์สมควรที่จะถูกปลดออกจากตำแหน่งเนื่องจากฟอร์มการเล่นของทีมเลสเตอร์ซิตี้ที่ย่ำแย่ลงในปัจจุบันครับจากเกมที่พ่ายแพ้กับบอร์นมัธล่าสุดนั่นทำให้สโมสรจะต้องพิจารณากุนซือรายนี้หากต้องการปลดเขาออกจากทีมครับก็ต้องรอดูกันว่าสโมสรของเราจะมองเช่นไรเกี่ยวกับสถานการณ์ของเบรนแดน ร็อดเจอร์ฮะ มาต่อกันที่สาลิกาเต็งคว้าแมดดิสันร่วมทีมตลาดนักเตะมกราคม นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเตรียมเซ็นสัญญากับเจมส์แมดดิสันมิดฟิลด์ของเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ครับ โดยเจมส์แมดดิสันครับเป็นนักเตะแกนหลักของเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงปีที่ผ่านมาและได้รับการเชื่อมโยงกับการย้ายออกจากถิ่น King Power Stadium เมื่อไม่นานมานี้ครับการคาดเดาเกี่ยวกับอนาคตของเขาทวีความรุนแรงขึ้นหลังจากผลงานของเขาในการพาทีมเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้4-0เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยนักเตะวัย 25 ปีรายนี้ครับเข้าสู่สัญญา 18 เดือนสุดท้ายกับเลสเตอร์ซิตี้ ทำให้เกิดการเจรจาเรื่องการย้ายทีมที่อาจเกิดขึ้นในเดือนมกราคม และจากข้อมูลของ Sky Bet นิวคาสเซิลเป็นตัวเต็งที่จะได้ตัวเพลย์เมคเกอร์รายนี้ที่อัตราต่อรอง 5-2 โดยมีสเปอร์ครับตามหลังพวกเขาที่อัตราต่อรอง 8-1 ทีมของเอ็ดดี้ฮาวเคยยื่นข้อเสนอ 2 ครั้งที่ถูกปฏิเสธในช่วงซัมเมอร์และรายงานระบุว่าพวกเขากำลังพิจารณาการเสนอราคาครั้งใหม่ ด้วยความไม่มั่นใจว่าแมดดิสันจะต่อสัญญากับเลสเตอร์ออกไปหรือไม่ เบรนแดน ร็อดเจอร์กุนซือของทีมเดอะฟ็อกซ์ได้พูดถึงอนาคตของนักเตะหมายเลข 10 ของเขาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เมื่อถูกถามถึงสถานการณ์ในสัญญาฉบับล่าสุด โดยเขากล่าวว่าผมไม่รู้คุณพูดผิดคนนั่นสำหรับสโมสรงานของผมคือโค้ชของเขาทุกวันและทำให้เขาดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เป็นเรื่องปกติที่คุณต้องการให้ผู้เล่นที่ดีที่สุดของคุณอยู่ที่นี่และเราพูดอย่างนั้นแต่เรายังคงสูญเสียพวกเขาไปเขาไม่เคยเป็นผู้เล่นที่ต้องการจะแพ้แต่ผมสามารถจะจ่ออยู่กับเขาณตอนนี้และวันแล้ววันเล่า ผมคิดว่าจะมีความสนใจในพรสวรรค์ของเจมส์และมันก็เป็นเหมือนกับสถานการณ์ในอังกฤษซึ่งไม่กระทบกระเทือนเขานั่นคือสิ่งที่คุณจะเห็นระดับวุฒิภาวะ สิ่งที่เราเห็นในอดีตคือน่าเศร้าที่ผู้เล่นเราเชื่อมโยงกับทุกสโมสรหลายประเภทเนื่องจากเอเย่นนักเตะต้องการสร้างการตลาดและเมื่อมันมีกระแสเข้ามาคุณจะเห็นนักเตะของเรานั้นฟอร์มตกลงไป นี่ก็เป็นข่าวล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์ของเจมส์แมดดิสันนะครับซึ่งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเองตอนนี้กำลังจะพิจารณายื่นข้อเสนออีกครั้งในช่วงเดือนมกราคมเพื่อคว้านักเตะรายนี้ไปร่วมทีมและต้องรอดูกันว่าครับผลงานของทีมจิ้งจอกสยามของพวกเราจะดีขึ้นหรือไม่เพื่อโน้มน้าวใจให้แมดดิสันต่อสัญญากับทีมออกไปในอนาคตอันใกล้นี้ครับก็ต้องรอติดตามดีลนี้กันให้ดีนะครับสำหรับเจมส์แมดดิสันฮะ นี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาครับที่ตัวผมเองได้นำมาให้กับทุกท่านได้รับชมกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับสวัสดีครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำรอบวันสวัสดีครับ